สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนี้คนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เกาะตะลุเตาครับ ประวัติศาสตร์เกาะตะลุเตาครับมีมากมายแล้วก็ยาวเหยียดนะครับ
คือจริงๆแล้วตอนนี้ครับ500 เมตรที่เราเดินมาเนี่ยครับตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ประวัติศาสตร์ นะครับ แต่จะเป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเยือนคุกแดงนะครับ เกาะตะลุเตาพื้นที่ประวัติศาสตร์อดีตที่โหดร้ายมากนะครับที่คุมขังนักโทษประมาณ 4,000 ว่าคน สุสาน700 ศพ ความอุดมสมบูรณ์แมกไม้ที่งดงามบนเกาะตะลุเตาแห่งนี้ แต่แล้วก็เราก็มาถึงตึกแดงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับบรรยากาศท่ามกลางสายฝนกำลังตกหนักพอสมควรนะครับ สถานที่อย่างนี้นะครับช่วงสมัยสงครามอินโดจีนนะครับที่เนเล่นะครับจะมีโจรสลัดนะครับโจรสลัดตะลุเตานะครับเป็นที่โด่งดังมากในตอนนั้นนะครับเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านนิคมฝึกอาชีพตะลุเตานะครับและก่อนเนี่ยจะอยู่ที่นี่นะครับ และเจ้าหน้าที่นะครับกำลัง
นิคมก็เลยมีมาตรการในการลงโทษนะครับ
อธิบายแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ตะลุเตาให้ฟังนะครับ
ถ้าคุณผิดครั้งแรกจะล่ามโซ่ตรวน
นี่คือประวัติศาสตร์นรกตะลุเตานะครับส่วนสุสาน700 ศพนักอยู่ถัดออกไป10 กิโลนะครับจริงๆเลยนะครับด้านในนี้จะเป็นที่นักโทษอยู่จริงๆนะครับแล้วก็สถานที่เมื่อกี้ก็คือสถานที่จำลองนะครับเป็นตึกแดงนะครับ สมัยก่อนตึกแดงมันจะโหดร้ายกว่านี้นะครับ นิคมพัฒนาอาชีพนะครับของตะลุเตานะครับที่ตึกแดงนะครับใช้เวลาทั้งหมด7 ปีนะครับนี่เรากำลังจะเดินทางกลับที่พักนะครับ จากโลว่ามาตรงนี้นะครับใช้เวลาสมมติ3 กิโลเมตรครับเดี๋ยวเราไม่ได้ลงเลยนะครับ สมัยก่อน ตอนนี้ก็เหลือแต่เศษปลักหักพังนะครับ
นะครับ แล้วก็มีสายพาน เข้าเรื่อยนะครับ
สินค้าส่งออกจากตะลุเตานะครับและก่อนก็เป็นพวกสัตว์กระจงแล้วก็ไม้ตะเคียนที่ผ้าเร็วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ผิดกฎหมายครับ
คือโฟกันเขาเข้าไปสำรวจ
และตอนนี้นะครับเรากำลังจะกลับสู่ที่พักนะครับใช้ระยะเวลานะครับทั้งหมด3 กิโลเมตรครับ
เอาอะไรนะ
เห็นไหมน้องอ้อยนี่ภาพมันฟ้องนี่ภาพมันฟ้องนี่
วันเดียวเที่ยวไล่เกาะกับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับวันนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ